แต่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเสนอตัวนะคะที่จะร่วมหาทางออกให้กับวิกฤตการเมืองของประเทศไทยก็ได้เห็นคุณอภิสิทธิ์นั้นเดินหน้าในการไปเจรจากับหลายภาคส่วนนะคะคุณอภิสิทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอยากจะปฏิรูปประเทศไทยภายใต้รัฐธรรมนูญการปฏิรูปนี้จะปฏิรูปอย่างไรและจะไปคุยกับใครเพิ่มเติมบ้างมีการตั้งข้อสังเกตกันมากมายนะคะว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ไปคุยกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสเรื่องก็น่าจะจบง่ายขึ้นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่งอยู่กับเราขณะนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไม่หายดีเหรอคะ
ยังครับก็ พอกระดูกตรงนี้แตกหรือหักไปเนี่ยเขาก็ต้องใช้เหล็ก มายึดเอาไว้แล้วก็เดิมทีเนี่ยบอกว่าประมาณครึ่งปีก็จะไปผ่าเอาเหล็กออก
อืม ค่ะ
แต่ว่าไปเอ็กซเรย์ล่าสุดก็ กระดูกเริ่มติดแต่เหล็กก็เริ่มเคลื่อนเหมือนกันเพราะว่าอาจจะใช้แขน
อืม ค่ะ
มากเกินไป
ค่ะ
นะครับก็เลยยังยังเจ็บอยู่บ้างเป็นบางครั้ง
ผลตอบรับเป็นยังไงคะนับตั้งแต่ออกตัวมาว่าจะเป็นมีส่วนร่วมในการหาทางออกให้กับประเทศไทยเมื่อวานนี้ถึงขั้นต้อง Facebook ออกมาชี้แจงก็แน่นอนมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบไม่ชอบนะคะ
ธรรมดาครับ คือเป็นเป็นไปตามที่คาดนะครับขข้อแรกก็คือว่าหนึ่งก็ได้รับความสนใจเยอะ นะครับซึ่งผมก็คิดว่าเป็นการยืนยันว่าในความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ในใจเนี่ยกังวลต่อสถานการณ์
อืม
แล้วก็อยากจะเห็นการแก้ปัญหานะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยแน่นอนคนที่เขามองคือผมไม่ใช่เป็นคนที่เป็นกลาง เพราะฉะนั้นคนที่เขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับผมทางการเมืองเนี่ยเขาก็ย่อมจะ ระแวงเขาก็อาจจะประชดกระแนะกระแหนล้อเลียนไม่เป็นไรนะครับก็ก็ก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่ผมรู้อีกอย่างก็คือว่าเวลาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยคนที่ เขามองว่าเป็นผู้สนับสนุนเรา เขาก็ตกใจแปลกใจนิดหน่อยว่าเอ๊ะเรากำลังเปลี่ยนจุดยืนหรืออะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็พอมีบางคนไปจินตนาการว่ากำลังทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีต่อว่าต่อขานมา
ค่ะมีคนจินตนาการว่าคุณอภิสิทธิ์อยากจะเล่นบทพระเอกก่อนจะมีการเลือกตั้งอยากเป็นพระเอกเหรอคะ
ก็ ปกติทำไม โอ้ไม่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 มีไม่มีความปรารถนาจะเป็นพระเอกอะไรทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะครับผมเพียงแต่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็เจอกับคนเยอะ เจอกับใครตอนหลังเนี่ยก็มีแต่บอกจะจบยังไง
อืม
จะจบเมื่อไหร่ จะรุนแรงไหมจะปฏิวัติไหมจะนองเลือดไหมจะไปเลือกตั้งกันไหวเหรอ
อืม
นะครับ แล้วก็ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรได้นะฮะและคนที่อยู่ในสถานะอย่างผมเนี่ยซึ่งควรจะต้องร่วมแก้ปัญหาเนี่ยผมก็บอกเอ๊ะผมก็ไม่มีสิทธิ์จะอยู่เฉยแต่มันไม่เหมือนตรงที่ว่ากปปสเนี่ยพูดให้เข้าใจได้ว่า
ค่ะ
ปฏิรูปเสร็จ แล้วไปเลือกตั้ง
ค่ะ
ผมก็บอกว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยการปฏิรูปหลายเรื่องเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ย โอ้คงจะหลายปี
ค่ะ
แล้วก็การจะปฏิรูปหลายเรื่องเนี่ยมันต้องทำอีกหลายอย่างเช่นอาจจะต้องแก้กฎหมายบางคนพูดไปไกลถึงต้องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
แต่มันมีข้อจำกัดทางรัฐธรรมนูญข้อจำกัดทางกฎหมายว่าตรงไหนทำได้เมื่อไหร่อย่างไรมีไม่มีสภาเลือกตั้งยังไม่เลือกตั้งนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้องก้าวให้พ้นครับ
ค่ะ
เลือกตั้งก่อนก่อนปฏิรูปเนี่ยไม่ได้
อืม
แต่จะบอกปฏิรูปเสร็จก่อนการเลือกตั้งก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ
การเริ่มปฏิรูปต้องทำไปแล้วการเลือกตั้งเนี่ยต้องให้เอากลไกเนี่ยมารับใช้กลไกการปฏิรูป
อืม
แล้วก็การปฏิรูปต้องเดินต่อคนไปหย่อนบัตรเนี่ยนอกจากจะไม่ต้องจะต้องไม่เชื่อว่าหย่อนไปแล้วมันเดิมๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังต้องหย่อนบัตรแล้วมีความมั่นใจว่าใครจะชนะใครจะแพ้เนี่ยการปฏิรูปยังเดินหน้ายังเกิดขึ้นต่อไป
ค่ะ ค่ะ แต่คนก็สงสัยว่าอย่างคุณสุเทพและกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องพูดแบบนี้
ส่วนครับก็คือต้องคือเราปฏิเสธไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะฮะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยการชุมนุมเคลื่อนไหวซึ่งยืนอยู่คนละฝั่งกับรัฐบาลเนี่ยคนจำนวนมากซึ่งเป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ก็สนับสนุนกปปส
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าไปคุยกับคุณสุเทพไม่น่าจะจบง่ายกว่าหรอคะ
อ้าวถ้าผมคุยกับคุณสุเทพแล้วมันจะจบยังไงล่ะครับถ้ารัฐบาลกับกกตบอกไปเลือกตั้งก่อนปฏิรูปจะจบได้ยังไงล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้จะไปคุยอะไรกับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดคะ อยากจะให้กองทัพมีบทบาทยังไงสำหรับการแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองขณะนี้
คือผมคิดว่า ในฐานะที่ท่านเป็น ผู้บัญชาการนะฮะ ทหารสูงสุดกองทัพไทยเนี่ย แล้วก็มีความ มีบทบาทนะฮะหนึ่งก็ช่วยรัฐบาลในสอรส
ค่ะ
นะสองเนี่ยที่ผ่านมาท่านก็ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยต่างๆเนี่ยท่านก็ต้องประเมินเหมือนกันว่าบ้านเมืองเดินไปอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย มันจะเป็นอย่างไร
อืม
นะครับผมก็ต้องไปแลกเปลี่ยนว่า แทนที่จะ ไปในแนวทางที่คนบอกว่าให้เดินกันไปแบบนี้ถ้าผมจะเสนอว่าไม่เดินแบบนี้ ท่านมองยังไงในแง่ของความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าท่านเห็นว่า สิ่งที่ผมพยายามจะเสนอเนี่ยมันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งนะ คงไม่ได้หมายความว่าท่านจะมาสนับสนุนข้อเสนอหรืออะไรนะแต่ท่านเห็นว่าน่าจะพยายามทำต่อเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันก็ทำให้ผมทำงานง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมจะต้องไปแลกเปลี่ยนกับท่าน
มองบทบาทการทำงานของกองทัพตอนนี้ยังไงคะ
ผมเห็นใจ
อืม
ผมเห็นใจเพราะว่า หนึ่งเนี่ยกองทัพก็ ไม่ใช่ผู้รับผิดชอบเบื้องต้นในเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยการดำเนินคดีการสะสางปัญหาการกระทำผิดกฎหมายต่างๆซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจ นะครับ แต่กองทัพก็เพิกเฉยไม่ได้ เพราะโดยเฉพาะเวลาที่หลายฝ่ายเขามีความรู้สึกว่าตำรวจยังไม่สามารถที่จะตอบสนอง
ค่ะ
ภารกิจตรงนั้นได้เนี่ยเขาก็คาดหวังทหาร
อืม
นะฮะขณะเดียวกันเนี่ย ทหารพอเข้ามาและเริ่มมาแตะกับเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอีกคนก็จะไปเข้าใจอีกว่าเอ๊ะจะมีปัญหาเรื่องประชาธิปไตยเรื่องอะไรไหมผมเห็นใจมากนะครับแล้วก็จริงๆผมก็ให้กำลังใจเพราะผมก็เห็น
ค่ะ
บรรดาทหารเนี่ยที่อยู่ตามด่านต่างๆซุ้มต่างๆในกรุงเทพเนี่ยบางทีถ้าผมเดินเดินอยู่ผมก็จะไปแวะพูดคุยให้กำลังใจนะครับแล้วผมก็รู้ว่าระดับท่านผู้บัญชาการยิ่งกดดันมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะและจะลงเลือกตั้งไหมคะพรรคประชาธิปัตย์
ก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการตอบรับอะไรต่างๆของหลายๆฝ่ายด้วยครับ
อ๋อ ถ้าถ้ากกต
ผมก็ตอบแทนพรรคไม่ได้นะครับเพราะว่าพรรคผมเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยมีระบบการตัดสินใจที่ชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ คนก็มองว่าไม่งั้นพรรคประชาธิปัตย์ทำตัวเป็นเงื่อนไขพรรคอื่นเขาก็คุยกันเรียบร้อยอยากจะเดินหน้าในการเลือกตั้ง
มันมันมันไปพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
คือพรรคการเมืองอื่น ที่ ไม่ ถ้าจะบอกว่าไม่ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเลยจะเลือกตั้งอย่างเดียวเนี่ย ก็คือการสร้างเงื่อนไขความขัดแย้งให้กับสังคม
แต่เขา
และมันเป็นความขัดแย้งมันไม่ใช่ความขัดแย้งกับพรรคประชาธิปัตย์มันความขัดแย้งกับคนจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ แต่พรรคการเมืองส่วนใหญ่หลายพรรคบอกจะเดินหน้า
ไม่งั้นไม่งั้นการเลือกตั้ง ไม่งั้น อ๋อไม่มีใครไม่มีใครเขานับกันอย่างนั้นหรอกครับ
ค่ะ
คือการเลือกตั้งที่จะสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ต้องเป็นการเลือกตั้งที่ยอมรับเป็นที่ยอมรับในวงกว้างจากหลายๆฝ่าย
ค่ะ เป็นปัญหาอยู่พรรคเดียวหรือเปล่าคะคุณอภิสิทธิ์คะ
ไม่ใช่ครับผมผมผมถามอย่างนี้ ผมถามอย่างนี้สองกุมภา
อืม
อีกทีนะสองกุมภา
ค่ะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสี่สิบเก้าล้าน ไปเลือกตั้งไม่ได้เพราะมีเหตุในเขตเลือกตั้งห้าล้านเหลือสี่สิบสี่ล้าน
ค่ะ
เอาละปกติมีคนไม่ไปเลือกตั้งอยู่แล้วอาจจะอีกสักเท่าไหร่สิบล้าน
อืมอืม
นะสามสิบกว่าล้านไปเลือกตั้งโดยไม่มีใครขัดขวาง
ค่ะ
มีสิบสี่ล้าน ที่ไปเลือกคนที่สมัครรับเลือกตั้ง ถ้าจะบอกว่าคนอีกยี่สิบล้านหรือมากกว่านั้นเนี่ยเป็นประชาธิปัตย์เป็นไปได้เหรอครับถ้าเป็นอย่างนั้นพวกผมเป็นรัฐบาลไปนานแล้ว
อืม ค่ะ
นี่คือข้อเท็จจริงเปล่า
สุดท้ายแบบนี้ค่ะคุณอภิสิทธิ์คะอะไรจะเป็นตัวปลดล็อกให้พรรคประชาธิปัตย์ลงสมัครรับเลือกตั้งคะ
ก็ถ้า เรามีคำตอบที่ตอบได้ว่ามีการปฏิรูป ประชาชนเขามั่นใจในกระบวนการการเลือกตั้งที่จะนำไปสู่การปฏิรูปไม่มีเหตุผลอะไรที่พรรคประชาธิปัตย์จะไม่ลงเลือกตั้งไม่เกี่ยวกับว่าเร็วหรือช้า
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณอภิสิทธิ์มากนะคะขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะแล้วก็เห็นชัดเจนนะคะว่าแนวทางแนวคิดของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ออกมาเสนอตัวในการร่วมหาทางออกให้กับประเทศไทยหลายๆคนนะคะหลายๆฝ่ายก็พยายามที่จะร่วมกันหาทางออกคนตัดสินใจสุดท้ายแล้วก็คือประชาชนนะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ครับครับ